เอาหมูไหม ลูกค้าบอกมีแล้ว พอเราเปิดแมสเปิดหมวกกันน็อกไปไอ้หมวกกันน็อกไป อ๋อพุทธารามโอ้ยปีกิโล
ก็เครียด
คันนี้นะครับเจ้าของ เจ้าของบอกว่ากระชูดผลสุดท้ายก็ พอเห็นตัวนี้ก็มาอีกแล้ว ทำทุกอย่าง ที่ร้านมีครับ บอกว่ามีอะไรผมจะทำให้ให้หมดทุกอย่าง อ่ะคอยดูเสร็จจะเป็นยังไงครับ
ยอดมากครับ
เป็นยังไง เอาขอฟังเสียงหน่อยสิว่าเป็นไง
ตอบไม่ได้ อะไรอ่ะ ไอ้สีดำน่ะ
เอายังให้มันเดินหอบนี่
อืม
ฮะ เอาไม่สงสารมันนี่มันหอบ
ไหวไหม
<laughs> เอาเจ้าของถามก่อน ให้มันหอบนะ
เอาให้มันออก
ไม่สงสารนี่ ฮะ เอาลองเร่งดูเร่งดูรอบมันสิหอเร่งหน่อย
เร่งเองเลย
มือ
กลัว รอบหนึ่งหมื่นห้าร้อย
อ่าทดสอบนะครับ วันนี้บุญหอจูนไปที่
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
ปลดไปที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยรอบ เพราะว่าถ้าจะเอาเยอะกว่านี้สงสารสปริงวาล์วนะครับ เพราะเป็นสปริงวาล์วเดิม อะไร อ่าหลังจาก remap เรียบร้อยแล้วยังไงครับถามหน่อย
รู้สึกพุ่งกว่าเดิมครับ
พุ่งกว่าเดิมอีกนะไอตอนวันที่เราเปลี่ยนอะไรนะที่เรา จูน อี แปดห้า อะไรก็ถือว่ากระฉูดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
พุ่งไปอีก
ฮะ
พุ่งไปอีก
พุ่งปีนี้
ใช่
โอ้โหแสดงว่ารีแมปเรา บุญโฮก็ แต่บุญโฮก็ยังไม่ให้เยอะให้แค่หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าร้อยรอบ
เจ้าของชอบเสียงรอบตัด
เออมันมันให้มีรอบตัดบ้างเนาะ
ใช่
เอาไปแอคสาวปั๊ม
เออ เอออ่ะโอเค
ใช่ไหมนี่
หากถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ที่จะรีแมพกล่องนะครับ ก็มาได้นะครับที่ทอมอเตอร์ของเรานะครับ